บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนนะคะ ที่จะได้รับในเดือนเมษายนนี้ จะได้รับวงเงินอะไรบ้าง วันนี้มีคำตอบมาฝากคุณผู้ชมค่ะ และกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ด้วยหรือไม่ และล่าสุดนะคะ ในส่วนของการใช้จ่ายบัตรคนจนในรูปแบบใหม่จะต้องทำอย่างไรถึงจะสแกนใบหน้าผ่าน รวมไปถึงเงินสงเคราะห์เงินพิเศษในกลุ่มผู้สูงอายุ ที่ยังคงไม่ได้รับการจ่ายเงินหรือว่ากลุ่มตกค้างจะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายย้อนหลังหรือไม่ อัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารในส่วนของการจ่ายเงินเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคุณผู้ชมที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในทุกๆคนเลย และที่สำคัญการใช้จ่ายในรูปแบบใหม่ แล้วก็บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในกลุ่มผู้สูงอายุที่ยังคงไม่ได้รับการจ่ายเงินกระทรวงการคลังจะจ่ายเงินให้ย้อนหลังหรือไม่ เริ่มกันในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สามร้อย บาทค่ะ ยังคงรูดซื้อได้ที่ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ แล้วก็ร้านค้าถุงเงิน แต่ฝากประชาสัมพันธ์ไปนะคะสำหรับการใช้จ่ายในรูปแบบใหม่ ใครที่ใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินร้านค้าถุงเงินนะคะ จะต้องมีการสแกนใบหน้าทุกครั้งโดยนำบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วยนะคะ แล้วก็ใส่รหัสพินหกหลัก แล้วก็สแกนใบหน้าด้วยทุกครั้งถึงจะได้รับสิทธิ์ค่ะสำหรับผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการที่ไม่สามารถดำเนินการ แล้วก็สแกนใบหน้าไม่ผ่านให้ทำเป็นหนังสือมอบอำนาจแล้วให้บุคคลอื่นไปติดต่อที่ทางธนาคารกรุงไทย หลังจากนั้นก็จะสามารถใช้สิทธิ์ได้ โดยที่ไม่ต้องเดินทางไปใช้จ่ายได้ด้วยตนเองนั่นเองค่ะส่วนวงเงินที่สองที่จะได้รับก็คือค่าก๊าซหุงต้มนาน สาม เดือน แปดสิบ บาทนะคะ แล้วก็วงเงินค่ารถโดยสารประจำทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ยังคงใช้ได้เหมือนเดิมตามปกติ ค่าน้ำค่าไฟสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ผ่านทางการประปาส่วนภูมิภาค ไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำหรับคนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ หนึ่งครัวเรือนต่อหนึ่งสิทธิ์นะคะ หรือลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้ค่ะคุณผู้ชมค่าไฟไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือน ค่าน้ำไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน หากผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐใช้จ่ายเกินวงเงินที่ทางกระทรวงการคลังกำหนด ก็จะต้องจ่ายเองนั่นเองค่ะ และตามมาด้วยวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะเป็นเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการ สองร้อย บาทโอนตรงเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผู้พิการดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับทางธนาคารใดก็ได้สองร้อย บาท หากนำวงเงินไปรวมกันกับเงินในส่วนของเบี้ยผู้พิการแล้วจะได้รับสูงสุดต่อเดือนอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนั่นเองค่ะ และสำหรับในช่องนะคะว่าเงินพิเศษ เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพในกลุ่มผู้มีรายได้น้อย กลุ่มที่ตกค้างตกหล่นยังคงไม่ได้รับการโอนเงิน ในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา แต่เพิ่งไปยืนยันตัวตน และก็เพิ่งดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน จะได้รับการจ่ายเงินย้อนหลังหรือไม่ จะได้รับการจ่ายเงินย้อนหลังนะคะ หากท่านดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว จะได้รับในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามวันเดือนปีพศที่เกิดค่ะ วงเงินก็จะได้รับ สามร้อย บวก สามร้อย เป็น หกร้อย บาทนั่นเองค่ะคุณผู้ชม นี่คือตารางการจ่ายเงินในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นำมาฝากคุณผู้ชมทุกคนทั่วประเทศ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ